สำหรับนะครับวันนี้ การ กรอกโครงสร้างรายวิชานะครับเดี๋ยวจะผมสอนวิธีการกรอกนะครับ อันดับแรกเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับเมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างของคุณครูก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่หัวข้อ 2.2 นะครับปพ.5 นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่โครงสร้างรายวิชานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้คุณครูเช็คดูก่อนว่า วิชาที่เราสอนเนี่ยนะครับครบหรือยังนะครับ ก็จะแสดงตามแถบด้านบนนี้นะครับ อย่างผมสอนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครับเนี่ยวิทยาศาสตร์สุขะนะครับ สังคมประวัติศาสตร์นะครับ PBL ป.6 อันนี้เช็คดูนะครับว่าครบหรือยังนะครับ หลังจากครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะ จัดทำโครงสร้างรายวิชานะครับ ก็คือเราก็นำโครงสร้างรายวิชาที่เราทำแล้วเนี่ยในหลักสูตรนะครับมาลงนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการลงนะครับ อย่างแรกเลยเราต้อง เข้าใจกันว่าวิชาของเราเนี่ยนะครับ สอนทั้งหมดกี่หน่วยกิตแล้วจำนวนกี่ชั่วโมง อย่างวิชาวิทยาศาสตร์ป.1 นะครับ มีน้ำหนักอยู่1หน่วยกิตนะครับ ก็คือ40 ชั่วโมงต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะแบ่งเป็น2เทอมนะครับ คือเทอมที่1กับเทอมที่2ผมจะเริ่มกรอกจากเทอมที่1ก่อนนะครับ ก็ดูสัญลักษณ์ด้านบนตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมุมซ้ายสุดเนาะคลิกตรง เทอมที่1นะครับ แล้วก็ กำหนดก่อนว่าเทอมที่1เนี่ยนะครับ เรามีเรียนทั้งหมดกี่หน่วยเนาะ อย่างเทอมที่1ผมมีทั้งหมด3หน่วยนะครับ ก็กรอกตัวชี้วัดไปนะครับ กรณีที่ใช้ ข้อย่อยของตัวชี้วัดนะครับ มาตรฐานแต่ละมาตรฐานถ้าใช้มากกว่า1ข้อนะครับ ก็ใส่ข้อ1แล้วก็เว้นวรรค2นะครับ แต่ถ้าใครมีมากกว่า2ข้อก็เว้นวรรค3 4 5 ว่ากันไปนะครับ อันนี้นะครับวิธีการกรอกมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัด ทีนี้นะครับชั่วโมง ชั่วโมงเรียนนะครับ อย่างเทอมที่1นะครับ เราก็ แบ่งนะแบ่ง แต่ละหน่วยเนี่ยนะครับให้ได้ ครึ่งหนึ่งนะครับของจำนวนหน่วยกิตอย่างของผมสอน 40 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเทอมที่1เนี่ยนะครับก็จะมีชั่วโมงรวมนะครับอยู่ตรงมุมนี้นะครับล่างสุด 20 ชั่วโมงนะครับ ส่วนคะแนนนะครับ คะแนนนี้นะครับ วิธีการแบ่งก็คือเราจะแบ่งตาม เป็นคะแนนเก็บเนาะ ปกติแล้วเราตัดสินเป็นรายปีแล้ว100 คะแนนนะครับ เราจะเก็บ 70 คะแนนนะครับ แล้วก็สอบอีก 30 คะแนน เพราะฉะนั้นนะครับคะแนนเก็บเทอมที่1ก็หารครึ่งจาก 70 ก็คือ 35 นะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนแต่ละส่วนนะครับ รวมกันแล้วจะต้องได้ 35 คะแนนนะครับ ส่วนพลังงานนะครับ อันนี้ผมลงเป็น ใบงานเนาะ คุณครูถ้าเกิดว่าพลังงานในแต่ละหน่วยเนี่ยนะครับ เรา วัดคะแนนจาก ส่วนไหนเนี่ยเราก็ให้ลงตามที่เราวัด นะครับในแผนของเรานะครับ อันนี้ของผมเป็นใบงานเนาะป.1 นะครับ ก็ ลงนะครับ เราเห็นว่านะครับเช็คก่อนเลยว่าคะแนนรวมจะต้องได้ 35 นะครับ แล้วก็จำนวนชั่วโมงนะครับก็คือ 20 อันนี้สอน 1 หน่วยกิตเนาะใครถ้าสอน 80 ชั่วโมงหรือ 2 หน่วยกิตนะครับ ก็ต้องมาลงตรงนี้เนาะให้ได้ 40 ก็เฉลี่ยตามโครงสร้างที่คุณครูแบ่งไว้นะครับ เมื่อลงเทอม1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คลิกนะครับนี่ก็จะเป็นเทอม2นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อัตราส่วนคะแนน เก็บ 35 นะครับ ชั่วโมงรวมก็20 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ถ้าเรากำหนดโครงสร้างรายวิชาทั้งเทอมที่ 1 แล้วก็เทอมที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเลือกหัวข้อ 2.2.3 นะครับ ก็คือการกำหนดอัตราส่วนคะแนนนะครับ การกำหนดอัตราส่วนคะแนนนะครับ ก็เราจะต้องกำหนดให้ได้ภาคเรียนละ 50 นะครับ ก็คือ1นะครับคุณครูมากรอกนี้ก่อน คะแนนเก็บนะครับ เราจะเก็บ 35 คะแนนในเทอมที่1นะครับ แล้วก็สอบ 15 นะครับ จริงๆแล้วการในระบบนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราลงคะแนนเนาะ จริงๆเทอมที่ 1 เราไม่ได้มีการสอบปลายภาคเนาะ แต่ เราจะแบ่งคะแนนสอบปลายภาคเป็นเทอมที่ 1 15 แล้วก็เทอมที่ 2 15 เนื่องจากตัวชี้วัดของเทอมที่1นะครับ เราก็จะนำมาสอบในปลายภาคเรียนที่2เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่ง 15 15 แบบนี้นะครับ ทุกวิชาเนาะใช้วิธีการกรอกในลักษณะแบบนี้หมดเลยนะครับ ก็คือคะแนนเก็บ 15 กลางภาคเราไม่ได้สอบนะครับ แล้วก็สอบไปภาค 15 คะแนนนะครับ ก็ทั้งเทอมที่ 1 แล้วก็เทอมที่2นะครับ แล้วก็ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นคุณลักษณะนิสัยหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แล้วก็การคิดวิเคราะห์เนี่ยไม่ต้องกรอกลงไปนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหลังจากเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้นะครับนี่ ว่าเราเนี่ยแบ่งคะแนนถูกไหมนะครับ ก็ลงมาเช็คที่หัวข้อ 2.2.7 ประเมินตัวชี้วัด ก็คือเป็นการให้เกรดนักเรียนเนาะตามคะแนนนะครับ อย่าง เดี๋ยวนะครับ ประเมินตัวชี้วัด นี่ ก็คือเป็นการกรอกคะแนนเนาะว่า แต่ละตัวชี้วัดเนี่ยเราได้นะครับ เราได้ นักเรียนเนี่ยได้ทั้งหมดกี่คะแนนนะครับนี่ อย่างหัวข้อที่ 1 เมื่อกี้เนาะหน่วยที่ 1ผมกำหนดไว้มาตรฐาน 3.1 นะครับ ใช้ตัวชี้วัด 2 ข้อเนาะแล้วก็คะแนนเต็ม 10 นะครับ ก็เราจะมากรอกตรงนี้นะครับ ในหลังจาก ทำการเรียนการสอนเสร็จนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเกรดเนาะก็มากรอกในนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับในการสร้างโครงสร้างอัตราส่วนคะแนนนะครับ แล้วก็เป็นการประเมินตัวชี้วัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ